สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสมัยต้า มีเมนูผัดมันฝรั่งใส่หมูรมควันมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้ใส่หอมใหญ่ตามลงไปค่ะ และให้คุณผัดๆจนกระทั่งหอมใหญ่อ่อน ในขั้นตอนต่อมาให้ใส่หมูรมควันตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งหมูรมควันและหอมใหญ่สุกค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างสุกแล้วให้ใส่มันฝรั่งต้มสุกตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่พาสเล่ตามลงไปค่ะ ใส่พริกไทยป่น ใส่น้ำตาล ใส่เกลือป่น ใส่ผงปรุงรส ใส่เนยค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างเบามือค่ะ ผัดมันฝรั่งใส่หมูรมควันเมนูง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ